สวัสดีค่ะ วันนี้ป้ามะละพามานอกสถานที่นะคะ วันนี้นะ เราจะมาดูสินค้าที่ไม่ได้อยู่ในร้านของป้ามะละนะ แต่ว่าเป็นแม่ค้านะคะ เป็นร้านค้าที่อยู่ในตลาดเทศบาลชั้น2นะคะ ชั้น2ตลาดเทศบาลชั้น2ในอำเภอเมืองจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะแล้วนี้นะคะ วันนี้นะคะเรามาแนะนำสินค้านะคะนี่ค่ะ มีชุดนี่มีหลากหลายมากเลย มีกางเกงขาสั้น มีเสื้อผ้าท้องถิ่นนะคะ ชุดนอนก็มีนะคะ นี่ค่ะ ชุดนอน แล้วก็ร้านนี้นะคะ ไม่ใช่ธรรมดานะ มีคนละครึ่งด้วย
โอ้
สมมุติว่าคุณลูกค้าใช่ไหมซื้อราคาอยู่ที่300ก็จ่ายครึ่งเดียว150 บาทถูกไหมถูกใช่ไหม มีกางเกงด้วยนะคะ นี่ทุกอย่างตรงนี้นะคนละครึ่งหมดเลย นี่ค่ะ หมดเลยเสื้อผ้าตรงนี้ด้วย แล้วก็ ยังมี ตรงข้างอีกข้างหนึ่งก็จะเป็นร่มนี่นะคะ เป็นร่ม นี่ มีผ้าห่มนวมอะไรเรียบร้อย
พนวม
ถ้าคุณลูกค้ามาตรงนี้นะ เปลี่ยนบ้านใหม่ได้เลยอ่ะ มีชุดนอนเสร็จเปลี่ยนผ้าปูที่นอนผ้าห่มอะไรได้หมดทุกอย่างเลยเห็นไหมมีร่มด้วยนี่ มาตามมา ขออนุญาตใส่แมส ป้ามะละก็กลัวเหมือนกันนะโควิดอ่ะเพราะเป็นแล้วตายนะ นี่นะคะ นี่คุณลุงใจดีก็คอยเฝ้าช่วยดูให้ด้วย นี่ชุดนอนมีหลายสไตล์มากเลย นี่มีแบบของเด็ก ของผู้ใหญ่ ของผู้หญิง มีกระเป๋า นี่ แล้วตรงนี้ฝั่งนี้นะคะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นขนม มีทุกอย่างที่คุณต้องการเลย มีเค้กมีปลาหมึก มีปลาหวานปลาจิ้งจังถ่ายเห็นไหมเอ่ย
เห็นครับเห็นครับ
แล้วก็มีอะไรสมอแบบ อบเครื่องเทศ แล้วก็มีส้มจี๊ด
ส้มจี๊ด
ชุดนอนยังไม่หมดยังมีชุดนอนเด็กอีกนี่เห็นไหม
โอ้มุมนี้เยอะแยะเลย
ชุดนอนเด็กโอ้โหแบบมาร้านนี้นะครบวงจรเลยอ่ะ กินนอนพอกินเสร็จแล้วก็นอน
โอ้ข้างในยังมีขนมอีกอ่ะ
ใช่มีขนมมีเยอะแยะเลยค่ะ อันนี้นะคะ เดี๋ยวนี่มาแนะนำ
แนะนำแม่ค้าก่อน
ป้าเราเรียกกันว่าป้าแจ๋วหรือมาพี่แจ๋วแล้วแต่เรียกยายแจ๋วก็ได้ เพราะว่าเขาจะน่ารักมากเลยนะคะ เห็นเปล่าเห็นเจ้าของร้านเปล่า
จะมีผ้าถุงผ้าบาติก
มีผ้าถุงด้วยตรงนี้มีผ้าถุงด้วย นี่มีผ้าถุงผ้าพันหลายอย่างเลย แล้วก็ยังมีผ้าของผ้าสลงผู้ชายก็มีเห็นไหมผ้าสลงผู้ชาย อันนี้นะแนะนำนะ สินค้านะเข้าร่วมโครงการคนละครึ่ง มีพร้อมเพย์มีอะไรมีทุกอย่างอย่างที่คุณต้องการเลย เพราะว่าร้านเนี้ยเป็นร้านเก่าแก่มามากกว่า30 กว่าปี ลูกป้านะอายุยังไม่ถึง30แต่ร้านเนี้ยมี30 40 ปีได้แล้วอ่ะเป็นตำนานอ่ะตำเหล็กเหลวเลยตำเหล็กเหลว
เหลวด้วย ตำละเอียด
ตำละเอียดนี่ ของทางใต้นี่ดูมีถั่วมีเม็ดกระจีนะใครที่ชอบแทะชอบแกะนี่ ลูกชิด
อ่า
หมู กล้วยนะนี่ผักดองใช้ซิมนี่
อืม
มันใช้หัวใจของผักมาทำเลยนะเนี่ยแล้วก็กินมาตั้งแต่เราเด็กๆนะตอนนี้เราจะแก่แล้วนะแต่เราก็ยังกินต่อไปเพราะว่าตราบใดที่เรายังซื้อกินพวกนี้มันก็คือวัฏจักรของเราที่ต้องซื้อต้องกินต้องใช้ใช่ไหมคะเต้าหู้ยี้แดงหน่อไม้ทะเลหรือจะว่าเป็นวุ้นกระป๋องวุ้นกระป๋องก็มีนะนี่
อืม
ซันสวีทด้วยอันนี้ไม่มีเม็ดนะกินตรงไหนก็กินได้เลยนะ
อืม
แล้วแต่คุณลูกค้านะกินไม่หมดก็ปิดฝาไว้ได้อีกนะ
โอเคกินตรงไหนก็กินตรงนั้นจะบอกอย่างนั้นใช่ไหม
ใช่กินตรงไหนกินตรงนั้น
อืม
อย่าไปกินซี่ด้วยนะ
ได้ด้วยเหรอ
กินข้างทางอะไรเงี้ยอ๋อ
ยังจะเล่น
แล้วนี่นะมีกาแฟโอนเท้าคลาสสิกชาร้อนโกลดกาแฟเอสเปรสโซ่เห็นไหมเห็นไหม
อืม อืม
นี่ กาแฟอีโปเนี่ยเขาเรียกอีโปเป็นกาแฟกระต่าย
กาแฟกระต่าย
อันนี้กาแฟขาว โอ๊ต อันนี้สำหรับคนที่รักสุขภาพโอ๊ตเบอร์8เนี่ยมันจะเป็นเกี่ยวกับงาดำ
โอ๊ตแปดประการ
ทำไมเขาไม่มีเบอร์9อ่ะ
ฮะ เบอร์8เนี่ยมันเป็นเลขมงคลแกไม่รู้อะไรเลขมงคลเนี่ยกินแล้วนะ ร่ำรวยเงินทองเงินมันจะวนเวียนวนเวียนมันเวียนหัวอยู่ในเนี่ย
infinity infinity
infinity มันไม่สามารถหยุดยั้งเงินทองที่ จะอยู่ในเลข8นี้ได้เลย
อ่าโอเค
นะแล้วก็ยังมีบ๊วยมีอมลิโคล่าอันนี้ก็บ๊วยไม่มีเม็ดน้ำกินเตอร์อันนี้ก็จะเป็นโซนช็อกโกแลตต่างๆกาแฟก็จะมีหลากหลายชนิดมากเลย
แม่ค้าแม่ค้ามีสบู่ด้วย
มีสิสบู่นมแพะ นะ
โอ้
ไหนแทนสิลูก
มีโลชั่น
แทนสบู่สิลูก
มี
ไหนดูดิ
สบู่นมแพะไอวี่อินทาน
อ่า
แล้วก็ครีมทาตัวเจอเก้นเอนชาเตอร์มีแป้งมีโลชั่นโอ้โห
อ่า
ร่างกายเดียวเนี่ยแต่ใช้ได้หลายอย่างมาก ซื้อไปเลยอย่างละขวดละขวด
ซื้อทำอะไรอ่ะ
ฮะซื้อมาทาดิ
ซื้อหมดแล้วเหมือนมันแช่อ่างเลยนะ
หยอกหยอกหยอก
นี่ช็อกโกแลตก็
โอ้ยังมีข้างในอีกอะแม่ค้า
มีข้างในว้าวมาวันเดียวเนี่ยไม่ครบร้านเนี่ยเขายาวทั้งยาวทั้งใหญ่
ดูดิดูดิ
เดินคนเดียวไม่ไหวแล้วเนี่ยเพราะมันปวดขา
กว้างมากกว้างมาก
ยังไม่หมดนะยังไม่หมดฝั่งนี้ยังมีอีกเนี่ยมีมาม่าเผ็ดมีช็อกโกแลตนิ่มช็อกโกแลตนี่เห็นไหม
ทำไหม นิ่มนิ่มนิ่ม
มันจะเยิ้มเวลาเราอากาศร้อนๆมันก็จะเยิ้มย้อยเม็ดมะม่วง ช็อกโกแลตต่างๆนี่มีน้ำพริกด้วยตรงนี้ก็มีน้ำพริกนะ
โอ้ไว้กินกับข้าวนี่อร่อยเลยเนี่ย
ใช่มีน้ำพริกนะมีไตปลา คุณลูกค้าสามารถไปละลายน้ำนะแล้วก็ ใส่ผักใส่อะไรนะพอมันเดือดเนี่ยก็สุกแล้วก็กินได้เลยเป็นแกงไตปลาเลยนะเพราะว่ามันมีเครื่องสำเร็จเรียบร้อยแล้ว
โอเคนี่มุมข้างในมุม
โอ้มีข้างในอีก
อ๋อ ข้างในมุ้งก็จะเป็นโซนกูลิโกะป๊อกกี้นะ
อืม
มีอัลมอนด์มีซันจาขนมนี่หลากหลายมีช็อกโกแลตไข่มีโดโซ
นี่มุม 3 ห่อ 100ครับ
ตรงนี้จะเป็น3 ห่อ 100นะ
เอาไปซื้อของฝากครับผม
ใช่ของฝากใครก็ได้ค่ะ
ฝากใครอ่ะ
ฝากใครก็ได้โตแล้ว
ฝากกิ๊กฝากกั๊กอะไรได้หมด
อืม
ถ้าฝากกิ๊กก็อย่าบอกแฟนคนแรกนะ เพราะว่าเขาจะรู้
ขอบคุณนะ เหมือนช่วยอ่ะ
แล้วตรงนี้ก็จะเป็นโซน3 ห่อ 100หมดเลยนะคะวันนี้ป้ามะละมาแนะนำให้ว่าถ้าเกิดคุณมาสุราษฎร์นะคุณอย่าลืมนะชั้น2ตลาดเทศบาลนะ
แม่ค้าชื่ออะไรแล้วนะ
ร้านนุกนิกแล้วก็มาหาป้าแจ๋วร้านนุกนิกนะมาหาป้าแจ๋ว
อืม
ขอเข้าโครงการคนละครึ่งอยู่ตอนนี้ถ้าเกิดคุณมาเนี่ยถูกลงเท่ากับ 50% เลยเหมือนอย่างถ้าของ100คุณจ่ายแค่50 บาทโอ้โหอย่างเงี้ยได้ตั้งเยอะแน่นะแล้วอย่าลืมนะ กด Subscribe ถ้าใช่กดไลค์ถ้าใช่กดแชร์
กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะจ๊ะ
จ้ะวันนี้แค่นี้ก่อนนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
โอเคครับผมครับ